มันเกี่ยววิ่งนี้มันลุกขึ้นเต้นเลย
ทำอะไรคะ
กินมันหวานกินมันหวานค่ะ
เชื่อมมัน
ใส่เชื่อมมันใส่กะทิ อร่อยมาก
<laughs> แค่นวะ รจนาทำเชื่อมมันไว้ให้เด็กๆกิน อังเปาทำอะไร
อบผ้า
ชุดนักเรียนค่ะ เอาของออมแห้งแล้วเหรอ แดดแรงอะดิ ดีแหละ ตากแป๊บเดียว จะได้เก็บพับไว้เรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ต้องมีอะไร
แม่เย็นนี้ทำอะไรกิน
แค่ทำคั่วพริก ตอนนี้คั่วพริกจะซุปมะเขือ มีซุปมะเขือแล้วก็ทอดมันปีกล้วย ที่พ่อไปเก็บปีกล้วยมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรจนาครัวคนเดินป่ากับในครัวนะคะ เย็นนี้จะทำซุปมะเขือให้อังเปากินค่ะ อังเปาชอบกินซุปมะเขือ
ซุปมะเขือใส่อะไรคะ
ใส่ปลาทูใส่พริก
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดด้วยใช่ไหม
เห็ดด้วย
โอเค ได้ งั้นเดี๋ยวเอาเห็ดมาคั่วก่อน
โอเคค่ะ
ยังก็สิไปซื้อน้ำมันมอไซค์อีก200แม่นบ่ล่ะ คั่วเห็ดไปด้วย แต่ว่าแม่ไม่ได้แยกเห็ดนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นแม่ครัว
นี่คือ
คือ
หอม
โอ๊ย
ตกใจหมดหอมมากกำลังจะพูดว่าหอมมากเลย
เอาเห็ดอีกไหม เห็ดน้อยไปไหม โอเค เดี๋ยวแม่เอาให้อีก ตีไข่ใส่ลูก
เรามาทำทอดมันกันค่ะ
ทอดมันหยัง
ทอดมันอะไรล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
หัวปี
ทอดมันหัวปี้
เออ
เออมันแทงนิ้ว อืม
คน
อืม
ใส่พริกแกง
ใส่เยอะแค่ไหนคะ
ใส่ประมาณสักช้อนหนึ่งกะเอา
นี่ไหม
ใช่ เท่านั้นแหละ พอดี
อืม
ไม่เผ็ดมาก เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาทำกับข้าวต่อค่ะ จากคลิปที่แล้ว เพราะว่าเย็นมืดก็เลยได้ทำมืดค่ะ หมู โอ้ ไม่ หมูสับประมาณ1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
กะเอาไงจะได้กะถูกว่าอ๋อต้องประมาณนี้
เท่านี้ไหม
เยอะไป เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะ ไม่เราทำเยอะกลัวกินไม่หมดไงลูก
เยอะพอไหม
พอ แค่นั้นแหละ หัวปี ใส่มาให้หมดแล้วค่อยคนๆแป้งน้อยไปไหมเนี่ย
ใส่ไข่อีกไหม หรือจะใส่แป้ง เหมือนห่อหมกเลย
ใช่
เป็นอยู่
เป็นแต่มันก็จะชี้ โบเบออกมา ขมักเขม้นมาก เป็นตะเป็นลูกสะใภ้ผู้ใดใดบ่นอ ตำพริกแหลกอยู่เด้ ลูกพริกใหม่ขมๆ อันนี้จะแกะตำ อะไรนะซุปมะเขือ
อันนี้คือ
ทอดมัน
เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมาก
ชิมแล้วอังเปา confirm
อืม
กินมาแล้วเตะ
ยาให้กินขนมจีน
แซ่บดิ
อ๋อ
อุ้ยอร่อยอ่ะกินข้าวอีกได้ไหมจะ
ไปเลยอันนี้อะไรอ๋อเห็ดเข็มทองกับมะเขือ
อืม อันนี้ตำอะไรทำซุปเหรอ
ซุป ออมเอ็มเอาต้นหอมผักชีในตู้เย็นให้แน่ลูก ยัวยัว ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรส แล้วก็ น้ำปลาร้า
ปลาร้า
โอ
นัว
้ของแสบตัวเนี้ย
นัวนัวนัว
ใส่อีกใส่อีก นี่
อันนี้น้ำฮ้อนอย่าว่าไปไม่ได้ใส่ปลาแดกหลายปานนั้น
<laughs>
อ้าว
เออซุปมะเขือเป็นได
ลองซิมเบิงอ่างเปา แสบบ่คันบ่ทันได้แสบก็ใส่ไอ้
ถ่าย แบบ
น้ำปลาแดกอีกจักหน่อยลูก
ถ่ายข้างเทิงมันจะได้เห็นเบิด มืดตึบมืดตื้อ
อ่ะ หั่นผักแน่ลูก ใส่ข้าวคั่ว
นี่ลุงนายนอนนี่เหรอ
โมโหน่าจะนอนแหละ ถ้ามีใบสะระแหน่เนี่ย
หอมอร่อย
ใช่
อืมน่ากิน
ขอชิมหน่อยนะคะ อือหือถึงว่าอังเปาบอกอร่อย
ใช่อร่อยมาก
อือหือเผ็ดอร่อย ให้ชิมอีกรอบ อันนี้ใส่ข้าวคั่วกับผักแล้ว
อืม
กลมกล่อมขึ้นไหม มันกลมกล่อมขึ้น เออ
ว้าว
ยังไงคะ
น่ากินจังเลยค่ะ
มาค่ะ
อ๋อ มากค่ะมากินข้าว
เอ๋ไหนๆก็กินแล้วกินแล้วกันหิวอ่ะ ให้ไปตามพ่อ
โมโหบาย
ไปตามพ่อบ่เห็นแม่นบ่
ไม่เห็นเลย
จักก็ไปทางใด
ขับรถไปดูตรงนั้น
ตรงเขาสีข้าวก็ไม่เห็น
ไปแล้วก็ไปถาม คนที่อยู่ตรงนั้นว่า เห็นพ่อหนูไหมคะพ่อนายน่ะ
เออ
พ่อนายค่ะ พ่อนายเขาบอกว่าเฮ้ยพ่อนายค่ะ เขาบอกว่า เขาก็นั่งคิดเขายืนคิดสักพัก นายไหนเขาน่าจะคิดในใจแล้วก็แบบอ๋อลองไปดูอยู่บ้านพี่อย่างนี้
อืม
เพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่เห็น
อ๋อ
ใช
ไป่ไหนก็ไม่รู้รอกินข้าวจนอังเปาหิวก่อนแล้วเนี่ย
ไม่ ใช่ โทรศัพท์ก็ทิ้งไว้เด้
จะไปดูรถเกี่ยวข้าวก็ไม่เห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ตรงนั้น
โอ้ยอันนี้อะไร ไม่ใช่ละ
อืม อันนี้ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือ
แอนซุปเห็ด โอ้โหคำโต เผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด อืม อืม
ฟินมากใช่ไหม เชียงหมา
หมาร้องอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวรอพ่อแม่รอกินพร้อมพ่อออมแอมให้เอายาไปให้พ่อเด่นเดินดงปวดหลังว่างั้น เดี๋ยวก็มาค่ะ เอา
มาแล้วไปหาพ่อมาค่ะ พ่อป่วย นี่หนูจะมาลองกินซุปมะเขือ ไม่เคยกินแบบใส่ข้าวคั่ว อุ้ยพริก
สรุปว่า หาลุงนายไม่เจอ
หายไปไหนก็ไม่รู้ ในห้อง
อะไร
เลิศเนาะ
ได้ไหม
เลิศเลยแหละ
เลยแหละ
อืม
เลิศเลยแหละ อืม
ในห้องก็ไม่มี ห้องนู้นก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี
อืม
อยู่ตรงที่เขา
พ่อหาย
ไถข้าวกันก็ไม่มี
อืม
เลิศเลยแหละ
ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมต้องลองไง แล้วมันใส่เห็ดเข็มทองด้วยไง
อืม
อืม
หมดเลย
อืม
อย่างยาแซ่บนะคะกลับบ้าน
กลับบ้าน
อะไร
อันนี้ปีกล้วยอร่อยซุปมะเขือก็อร่อย ปลาทูทอดยิ่งอร่อย
มีแต่ของ มีแต่ของที่ไม่เชื่อใจว่าอร่อย
มาค่ะกินข้าวด้วยกันกับรจนาแล้วก็เด็กๆรอไม่ไหวแล้ว
ต้องกินไข่แก้เผ็ด
อืม
อืม
อืมฟิน
อร่อย อยากกลับบ้านทุกวัน
โอ้
โอ้ยหาจนว่า
โอ้
โอ้
ยโอ้
นึกว่าโดนลักไปแล้ว
ย นึกว่าโดนลักอุ้มไปแล้ว
ลักไปใส่เอาตักเขาใหม่เพาะกินแม่
นึกว่าโดนอุ้มไปแล้วโอ้ย
เปามันเอิญตั้ง10 เทื่อ
ว่าได้เอินอย่างเดียวพูดขี่มอไซค์ไปนั่งหาพ่ออยู่รถเกี่ยวพุ่น เออ
เสียงคุยบักดังคือบ่ได้ยิน
ไม่ได้ยินดอก
โอ้
อยู่ตรงนี้เอง
เสียงเอิ่นบักดังคือกันนั่นละ
เออ เออเออแมนแมนมาอังเปาเสียงเอินบักดังกันนั่นล่ะ
คุย
ไปหาอยู่ทางเทิงบ้านในห้องนี้ก็บ่เจอไปอยู่
บ่
โอ
ฝุ่นก็บ่
คุ
้
เจอ
ยกันซื่อๆมันบ่ดังดอก
หาเบิด ถอยอุ้ย
หนูนี่ตะโกนเลย
เอออังเปาไปตะโกนเอินหาพ่อพ่ออยู่
อืม
บ่ไปตะโกนหา
เออ
อืม
อยู่ใส่
บ่ได้ยินอยู่หน้าบ้านนี่แล้ว
มาครับทานข้าว
เออ จนตอนแรกแม่ถา
เอามีผักแค่นี้บ่มีไอ้
ตอนนี้แม่อิ่มละ
เออ
บ่มีไอ้อิหยังก็ไอ้
เบิดเบิด
ไปแล้ว
บ่มีบ่มี
บ่มีหยังเลย
เออมีแต่บักแตงนั่นแหละ
ไม่มีไม่ได้ซื้อมาเลย
บ่
นั่นเออ
บ่ไอ้อิหยังก็ผักชีลาวไหม
แตกมาก
เออเบิดแล้ว
ไม่มี
มีเหลือแค่นี้นะ
อ๋อสำนีแล้วเนาะ
หนูไม่ได้กินนั่นตอน
เออ
หนูไปเอายา
เห็นหลายอยู่คือเห็นอันน้อยเดียว
เอายาให้พ่อ
ปล่อยปล่อยลูก
เฮ็ดหลายอยู่แต่ว่ากินเหรียญเบิด
แซ่บปะ
ไปเอายาให้พ่อ
โอ้แซ่บดีวะ
อืมไหนกินโซ
กินเปล่าๆ เดี๋ยวกินกับปลาร้าบอง
กินกับปลาร้าบอง อืมบะ
อืม
อืมนัว
เอาก็จงไข่ไปหลายจ้ะ
เอ้า
หนูอิ่มมากหนูกินอันทอดมันเล่น
กินเบิดกันบอก
เอ็มเบลเลอร์
ป้า
อันนี้ยัง
อันนี้นำ
ลาบ
ซุปมะเขือ
บอกโอ้ซุปมะเขือ
ซิมซิมซิม หนูตำ
อืมแซ่บ
อืมมีแต่แซ่บแซ่บ
ตุ้ย
<laughs> นี่
อืม เรียบบอก
อืมเอิญกินข้าวนำ
ไอเอื้อนแล้วเด็
เออ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสิทุกท่านครับมาครับทานข้าวด้วยกันครับ วันนี้ลงคลิป ดึกมากเลย
อืม
เพราะว่า เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวทั้งวันเลยครับวันนี้
เออลงไป
เดี๋ยวลงคลิปก่อนครับ
เป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหมอ๋อม
นอนคนเดียวก็สบาย
เอา <laughs> ดี
ใช่เพราะว่าแบบ
เพราะว่าเมื่อคืนอังเปาไปนอนกับแม่แล้ววันนี้ไปนอนกับแม่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วออมแอมจะนอนยังไงกันลูก
มันจะเบียด หนูว่านอนนี่
เอานอนที่นอนด้วยกันก็ได้นี่ทำไมได้กลิ่นเหมือนกับข้าว เราเปิดประตูไว้ตอนเราคั่วพริกหรือเปล่า
ใช่
อ้าวเหรอ
ใช่ เปิดไว้
อืม
เปิดไว้นานเลยแหละ แล้วหนูก็
อืม
เดินมาปิด แล้วหนูก็ถึงได้รู้ไงว่าพ่อไม่ได้อยู่ในนี้
อ๋อ
ใช่
การตามหาพ่อ
ใช่
สุดท้ายก็เจอ
พ่อไม่ได้อยู่ในนี้แล้วทีนี้หนู
เจออยู่ไหนนะ
ก็ไปทอดมันเสร็จใช่ไหมแม่ก็ให้หนูเอาทอดมันมาให้พ่อชิม
อ่า
แม่บอกว่าพ่อหนูก็เลยถามไงว่าพ่ออยู่ไหน
อ่า อืม
เพราะว่าตอนที่แม่บอกเอามาให้พ่อชิมหนูแบบอ้าว พ่ออยู่ไหนหนูก็เลยถามไปแล้วแม่ก็บอกว่าก็อยู่ในห้องไงหนูแบบเอาแต่ตอนฉันไปปิดประตูฉันไม่เห็นพ่อใด
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่เห็น แต่ก็นึกว่าพ่ออยู่ก็เลยเดินมาเปิดดูอีกทีนึงก็ไม่เห็นมีใคร
อืมสรุปไปเจอที่ นาข้างๆอยู่ตรงข้างคลองเขารอรถเกี่ยวข้าว
ไม่ไกลมาก
<laughs> อยู่หลังบ้านนี่เองค่ะ
โงกหน้าไปเรียก
แล้วก็ไปเรียกหาอยู่ตั้งนานคุยนี่ คุยแบบไม่ได้ยินเสียงใครเลย
หาตั้งสี่ที่ไม่เจอ
อืม ซักผ้าพรุ่งนี้ยังเปาก็เก็บผ้าไปโรงเรียนค่ะพรุ่งนี้เด็กๆไปโรงเรียนรจนาไปส่ง
อะไรเขาเรียกว่าอะไรเส้นผมบางภูเขาบอก
อืมไม่ ถ้าเส้นผมบังภูเขาหมายความว่าความผิดของคนอื่นใหญ่ ใหญ่หลวงนะความผิดของตัวเองอ่ะเท่าเส้นผมนี่ ไม่เห็นความผิดของตัวเองอ่ะอืม
นั้นต้องเป็นอะไร อะไร ใกล้จมูกเหรอใต้จมูกเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ขนตา
อะอะ
ขนตาก็ยังไม่เห็น
อะหมายถึงคำพังเพยสุภาษิตคำพังเพย
อะไรอ่ะพูดอะไรกันอ่ะ เราเห็นพูดถึงผม
เปรียบเปยไงว่าพ่ออ่ะ
ก็เปรียบ
อยู่แค่ตรงนั้นแต่ว่าไม่เห็นต้องไปหาตั้งไกล
เออก็เลยจะหาคำพังเพย
ก็ยังไงขนตา อยู่ขนตาก็อยู่ใกล้ตาแต่มองไม่เห็น
มันไม่มีในสุภาษิตคำพังเพย
เอาก็
แต่ก็จริงนะขนตามันก็ติดตาแต่มันมองไม่เห็น
หู
อืมมันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นไง
มันอยู่ข้างบนตา
อ่ะเตรียมตัวไปหาอาบน้ำนอนกันได้แล้วนะลูกไม่ต้องอาบน้ำดึก
โอเค
อืม อากาศหนาวค่ะอยู่บ้านรจนาหนาวแล้วหนาวมากๆเลย ใครจะไปอาบก่อนยกมือขึ้น โอเค เดี๋ยวอาบเสร็จแม่จะได้ไปอาบแล้วก็พักผ่อนกันเอา <laughs> เอียง
หนาว หนาวยังเปิดพัดลมอยู่
กินข้าวแล้วแล้วบ่
เปิดพัดลม
กินแล้วเบิดข้าวสามจานมาสิ
เอากินไปนอนคุ้มโป่งเปิดพัดลมเนี่ยนะ
เอาคุ้มจงได้โป่ง
อืม
แล้วพ่อ
<laughs>
มาเปลี่ยนหนู
<laughs>
ตอนนี้หนูนอนอยู่ตรงร่อง
แต่ว่าขยับมากว่ะ
อ่า อืม
อืม
เอ๊ะ
หนาว
เนี่ยบอกให้ไปอาบน้ำยังไม่ไปอาบเลยเนี่ย
อันนี้อาบแล้วดิ
เอ้าอาบตอนไหน
ไอ้น่ะ
อืม
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น
หนูก็เห็นได้
เออ
ปีหนูเป็นพยานหนูเห็น
อาบเสร็จแล้วก็เอาโทรศัพท์ให้แม่อันนี้
ติ
ก็มาถามเอาผาคุณหนูอยู่
แล้วก็หายไปเลย
ติ อืม
แล้วก็หายไปเลย
<laughs>
หายไปเลยเอออาบน้ำแล้วก็หายไปเลย
จริงไม่แวะ
ตอนไปยังว่าท่านแต่คำเลยกลับมาแล้วเนี่ยบ่เห็นทาง
ไม่แวะมา ไม่แวะมาเลยตอนพ่อเดินมาหนูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อืม
เอาตอนไปมันยังบ่ทันมืดเนาะกลับมามืดตื้อๆเลย2 ชั่วโมงคือมา
ไอเราก็จะให้ลงคลิปยังไม่ลง
เดินหา
ไอ้ตรงไหนอยู่ตรงนี้เองข้างๆบ้าน
ก็ว่าเห็นมีไฟ
เด้อออมแอมไปหาฮอดบ้านประตวงพุ่น
คุยกันเงียบปานนั้นดอกคุยกันเสียงดังจนว่า
บ่ได้ยินว่าก็ได้ยินตอน
บ่
หนูอ่ะหนูไปแวะเบิ่งอยู่บ้านประตวงเด้
หลังนี่แหละ
บ่ ก็คุยกันตรงนี้เอง
แต่ว่าบ่ได้เขา
วังเปาขี่รถไปหาอยู่พูนเนาะ
หายเลย
ต้องไปไอ้นายบ่ได้ยินเสียงอังเปาสตาร์ทมอไซค์ออกไปบ่
บ่
อ่ะ เป็นภาษาอหย่างเจ้าของคุยกันสิได้ยิน
คุยหัวเราะกันอยู่ ตั้งหลายคน
อืม
5-6 คนพุ่นเนาะ
อืม
แซวสายอยู่นั่นก่อไฟฟิงกันอยู่นั่นแหละ
รอรถเกี่ยว
รอรถเกี่ยว
อืม
ถ้ามีมันด้วยคือสีแซ่บคัก
อืม
มันปิ้ง
มันปิ้งเนี่ยเขาเอาเก็บหอยเชอรี่ไป เผากัน
ย่าง
จีเด
เออ
โอ้
อืม
แซ่บ
อืม
แซ่บ
เอาเตรียมตัวจ้าว่าจะไปอาบน้ำก็ไม่ไปอาบจ้า
เดี๋ยวจะง่วงนอนก่อนจัง
รถเกี่ยวข้าวนาข้างๆเรือนรจนาค่ะข้างหลัง ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ นี่ ข้างๆข้างหลังตรงนี้ค่ะ หลังระเบียง อันนี้ก็เป็นสระน้ำค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะเกี่ยวต่อหรือเปล่ามันมืดมันดึกแล้วเนี่ย หรือจะกลับ โอ้ไปเกี่ยวต่อค่ะ เอาข้าวไปเทใส่รถกระบะแล้วก็ไปเกี่ยวต่อค่ะ โอ้ เกี่ยวกันดึกดื่นเลยค่ะตีหนึ่งตีสองก็มีเพราะว่ามันหลายเจ้าเขาก็อยากเสร็จ เจ้าของนาเขาก็มานั่งรออย่างเงี้ย เกี่ยวต่อค่ะ นู่นน่ะไปทางโน้นเลย พี่นายเข้านอนแล้วค่ะดึก <laughs> นอนแล้ว มีคนนอนแล้ว มันหนาวมาก รถเกี่ยวยังเกี่ยวอยู่เลย เราปิด ประตูกระจกแล้วเสียงก็เงียบค่ะ ไม่เสียงดัง
เอาเลย
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้รจนากับพี่นายก็ต้องขอตัวนอนพักผ่อนก่อนนะคะ หลับฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกันสั้นๆนะคะ พรุ่งนี้เช้ารจนาก็จะไปส่งเด็กๆ โอ้ไม่ใช่สิไปตอนเย็น โอเคค่ะ บ๊ายบาย